สวัสดีครับ เอฟ ซี ที พี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกทุกท่านนะครับ ตลอดระยะเวลา สี่ ปีนะครับ ที่เราติดตามคดีนี้มานะครับ ติดตามลุงกับป้า และแล้วกาลเวลาทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มคลี่คลายออกมาแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้จะเห็นผลอย่างชัดเจนเลยนะครับ กรณีที่ลุงกับป้า โดยเฉพาะลุงเนี่ย ได้กล่าวคำสาปแช่งคำสาบานไว้นะครับ ใครก็ตามที่ใส่ร้ายป้ายสีลุงนะจะต้องได้พบ สิ่งที่เขาได้ก่อกรรมก่อเวรกับผู้ที่บริสุทธิ์นะครับ กล่าวใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนานานะครับ ปัจจุบันนี้เริ่มเห็นผลส่งผลมาแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับ คนบ้านนู้นนะนะ ผู้หญิงคนนั้นนะครับ กับน้าคนนั้นนะครับ ก่อนหน้านั้นก็มีละหองละแหงกันไปไปมามานะ โต้กันไปโต้กันมานะครับละหองละแหงกัน แฉกันไปแฉกันมาในที่สุดก็เป็นคดีความขึ้นมาจนได้นะครับ มีการฟ้องร้องกันนะครับ ระหว่าง สองพี่น้องตระกูลหลาบจำเนาะกับผู้หญิงคนนั้นและน้าคนนั้นนะครับ และยังมีวี่แววว่า น้าคนนั้นจะมีการฟ้องร้องอีกหลายคดีเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆ ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารวันนี้นะครับ ที่ผู้หญิงคนนั้นนะได้มีการฟ้องร้องนะครับ ทีนี้ศาลก็ สั่งกำชับเนาะ ว่าห้ามนำ ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะ ภายในศาลไปเผยแพร่ให้แก่ผู้อื่น บุคคลภายนอก ได้รับรู้นะครับ จะสร้างความเสียหาย เกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายนะครับ จะทำให้เสื่อมเสียในภายภาคหน้า สำหรับผู้ที่มีส่วนรู้เห็น เกี่ยวกับ ภายในศาลวันที่ศาลนัดพบวันนี้นะครับ แล้วก็อีก ต้องรอเนาะว่าศาลจะมีคำสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องนะครับ ก็ต้อง รอศาลมีคำสั่งนัดอีกทีเนาะอันนี้แหละครับมันเป็นผลกรรมนะผลกรรมที่ใส่ร้ายใส่ความผู้บริสุทธิ์ ผลแห่งกรรมนั้นกำลังคืนสนองเขาแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ได้เข้าไปอ่านโพสต์ของคุณใหม่ชาละวันเนาะ ซึ่งเป็นคำสั่งศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ที่ได้ประกาศเตือนไว้เนาะผมจะอ่านให้ฟังก่อนเนาะ โพสต์ของคุณใหม่ชาละวันนะครับ ศาลจึงมีคำสั่งกำชับให้คู่ความทั้งสองฝ่ายและบุคคลที่เกี่ยวข้อง ในห้องพิจารณาในวันนี้ หยุดการกระทำอันเป็นการโต้ตอบซึ่งกันและกันที่สืบเนื่องมา จากคดีในวันนี้ทั้งในสื่อออนไลน์และเปิดเผยให้บุคคลอื่นทราบ ในลักษณะที่จะส่งผลให้ต่างฝ่ายต่างได้รับผลกระทบทางชื่อเสียงและจิตใจต่อไปในภายภาคหน้า โจทก์และจำเลยรวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องแถลงรับ และให้คำมั่นว่าจะไม่มีการนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับคดีในวันนี้ไปพูดให้บุคคลภายนอกทำให้บุคคลแต่ละฝ่ายเสื่อมเสียชื่อเสียงกัน ดังนั้นคดีนี้จากรายงานกระบวนพิจารณาฉบับนี้ ช่องใหม่ชาละวันจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ในคดีในวันนี้ เนื่องจากจะเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือขัดคำสั่งศาล เพราะศาลได้ระบุไว้ชัดทั้งโจทก์และจำเลยและบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องและเปิดเผยรายละเอียดให้บุคคลอื่นทราบชัดเจน ส่วนคู่ความและบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องได้ส่งข้อมูลให้ช่องอื่นในลักษณะที่จะส่งผลกระทบให้ต่างฝ่ายเสียชื่อเสียงและจิตใจต่อไปภายภาคหน้า และจะมีความผิดฐานขัดคำสั่งศาลหรือละเมิดอำนาจศาลได้ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ศาลจะมีคำสั่งหรือคำพิพากษาว่าคดีนี้จะมีมูลหรือยกฟ้องติดตามตอนต่อไปปลบางคดีศาลจะไม่มีคำสั่งแบบนี้แต่บางคดีจะมีคำสั่งและทุกคนต้องปฏิบัติตามคำสั่งมิฉะนั้นจะมีความผิดตามกฎหมายส่วนคู่ความที่ส่งข้อมูลไปให้บุคคลอื่นเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องพิจารณาให้ฟังและนำไปเผยแพร่หากนำสืบได้ว่าผู้ใดเป็นผู้ส่งและผู้รับนำมาบรรยายจะมีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลนี่แหละครับเป็นคำสั่งศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับที่ได้กำชับทั้งสองฝ่ายคู่ความคู่กรณีกันนะเนาะแต่ก็เมื่อเช้านะครับผมก็ได้ข่าวนะครับได้ดูช่องของน้าต่ายกกอกนะครับและได้รู้ว่ามีการละเมิดศาลเกิดขึ้นแน่นอนแล้วนะครับมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งของคู่ความนี้แหละครับจะต้องนำความลับในศาลไปเผยแพร่กับบุคคลคนอื่นนะครับซึ่งมีคนฝรั่งเศสได้มีการลงคลิปลงไลฟ์นะครับซึ่งน้าต่ายก็ได้แซะอยู่เนาะว่าเอ๊ะใครกันนะที่เอาข้อมูลนี้ไปให้ยายฝรั่งเศสพูดในไลฟ์ในคลิปของคนคนนั้นนะครับใครก็ตามที่เอาความลับของศาลนะครับโดยเฉพาะที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการรับฟังรับรู้ความเคลื่อนไหวภายในห้องพิจารณาศาลนะครับซึ่งมีไม่กี่คน ที่ได้รู้และก็ได้รับคำสั่งศาลแล้วนะครับมันต้องมีคนละเมิดนะครับส่งข่าวส่งข้อมูลนี้ไปให้คนฝรั่งเศส นำมาพูดนะครับ ไม่อย่างนั้นยายฝรั่งเศสจะรู้ได้ยังไงว่าเรื่องราวความเป็นมาในภายในศาลนี้ เขาถึงเอาออกมาพูดนะครับ นี่แหละครับมันเป็นผลกรรมผลพวงของการกระทำที่เคยชินชาชาชินกับความประพฤติที่ว่าผิดๆของตนเอง นะครับ ในความหยิ่งยโสหรือว่าโอหัง เหนือกว่าใครนะครับ ไม่ช้าไม่นานหรอกครับผมว่านะ น้ำตาร่วงนะครับ หากเขาสืบทราบว่าต้นตอข้อมูลนี้ ต้นตอมาจากไหนนะครับน่าจะมีความผิดฐานละเมิดศาลอย่างแน่นอนเลยนะครับ เป็นกรรมเป็นเวรใครก็ตามก่อกรรมอะไรไว้นะครับ ว่ากล่าวใส่ร้ายป้ายสีลุงกับป้านะครับกรรมชั่วนั้นจะคืนสนองแน่นอนเลย เนี่ย ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วจริงๆนะครับ ความวิบัติความหายนะกำลังจะเริ่มขึ้นกับที่หมู่บ้าน นู้นนะครับ ซึ่งตลอดระยะเวลาสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย แซะนะแซะลุงแซะป้าสารป้ายสีสารพัดนะครับ ดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม แม้กระทั่งพ่อแม่ของตนแม้กระทั่ง น้องสาวน้องชายของเขาผู้หญิงคนนั้นก็ติด ติดนิสัยคือชอบดูถูกคนอื่นนะครับ จะสังเกตได้เลยนะครับในแต่ละคลิปแต่ละไลฟ์ของนางคนนี้นะผู้หญิงคนนี้นะครับ มันจะมีคำบูลลี่คำดูถูก เป็นกิจวัตรเลยนะครับเขาไม่มีความสะทกสะท้านละอายแก่บาปเลย นะครับมันเป็นนิสัยเขาไงชอบดูถูกนะครับ แม้แต่อดีตสามีของเขาเขาก็ยังดูถูกดูแคลนเนาะ ผู้ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาจนมีลูกสาวโต นางก็ยัง บูลลี่นะครับ แต่ก็ช่างเถอะมันเป็นกรรมเป็นเวรของเขาเนาะ เราเองก็ไม่ได้รับไม่มีส่วนรู้ไม่ได้มีส่วนได้รับผลเสีย ผลกรรมใดๆกับเขานะครับเราเป็นผู้เสพข่าวผู้ที่ติดตามดู พฤติกรรมต่างๆของผู้หญิงคนนี้เนาะ นี่แหละครับมันไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้ด้วย คำ หยาบคายคำด่าทอสารเป็นสีมันเป็นเงินบาปนะครับก็จะกลับย้อนไปคืนทรัพย์นั้นก็จะสูญหาย เชื่อเลยนะครับรับรองทรัพย์นั้นจะสูญหายเพราะว่าจะมีคดีความกันใช่ไหมที่เขากำลังฟ้องร้องกันเนี่ยนะ มันคดีแต่ละคดีมันจะใช้เงินเยอะนะครับมันไม่ใช่ว่า วันสองวันมันจะจบนะครับคดีความต่างๆนี่ก่อขึ้นไปเนี่ยนะ ในการต่อสู้ในชั้นศาล ค่าเดินทางค่าใช้จ่ายต่างๆค่าทนายความนะครับมันจะต้องพบกับความวิบัติเนาะดังที่คำสาปแช่งของลุงนะครับใครก็ตามทำชั่วทำกรรมกับผู้ที่ ไม่ได้ทำผิดใดๆนะครับ ผลกรรมนั้นก็จะคืนสนองนับวันเวลาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามานะครับนี่ เราก็ต้องรอติดตามดูไปว่าความหายนะของเขาจะเกิดขึ้นในลักษณะไหนนะครับตอนนี้เราเริ่มมองเห็นแล้วนะ ไม่รู้ละมันมองต่างมุมนะครับฝั่งของเขาเขาก็มองว่าฝั่งนู้นดีเนาะ ผมก็เข้าไปดูอยู่นะมีบรรดา เอฟ ซี ต่างๆของเขาอะก็คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจกัน เขาก็พูดดีนะแต่ว่าพูดดีในมุมของเขาไงแต่มันไม่ถูกต้องกับฝ่าย ทางฝั่งเราอะนะข้อมูลคนละข้อมูลกันนะครับการประพฤติปฏิบัติตัวต่างๆเนี่ย มันไม่น่าดู นะครับ แต่เขามองว่ากลุ่มของเขามองว่าเป็นสิ่งที่ดีอันนี้ก็มุมมองใครมุมมองมันนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน เอฟ ซี ที พี ก็ต้องติดตามดูเนาะ ผลกรรมใดๆก็ตามใครก็ตามที่ก่อไว้นะครับ ตอนนี้มีการละเมิดศาลเกิดขึ้นแล้วนะครับ มีการละเมิดศาลเกิดขึ้นแล้วเพราะว่ามีการส่ง นำข้อมูล ในชั้นศาลเนี่ยไปสู่บุคคลภายนอกนะครับผมก็ได้เข้าไปดูช่องของน้าต่ายก็ได้พูดชัดเจนเลยนะครับ น้าต่ายเองก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะใครวะ ที่เอาข้อมูลภายในศาลนะส่งให้ยายฝรั่งเศสผู้หญิงที่อยู่ฝรั่งเศสพูดนะครับ มันก็ไม่มีใครนี่ มันจะมีแค่โจทก์จำเลยแล้วก็ทนายความสองฝั่งแล้วก็จะมีญาติญาตินะครับสี่ห้าคนที่เข้าไปฟังวันนัดที่ศาลนัดนะครับวันที่ไปฟ้องร้อง แต่ว่าศาลจะ ประทับรับฟ้องหรือไม่อันนี้ก็ต้องรอวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมนะครับตามที่ได้อ่าน โพสต์ของคุณใหม่ชาละวันนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ฟ้าดินย่อม เป็นพยานนะครับสิ่งใดๆก็ตามที่ลุงกับป้าไม่ได้กระทำผิด ขอให้สิ่งนั้นๆได้อัตถานหายไป ขอให้ลุงกับป้า ได้พบกับ ชัยชนะเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างแท้จริงนะครับ พ้นข้อครหาต่างๆนานา อย่างสิ้นเชิงนะครับจะรอเวลานั้นวันนั้น นะครับรอจนว่าศาลพิพากษาศาลฎีกาพิพากษาคดีของลุงของป้านะครับ สำหรับป้านั้นพ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ลุงเนาะ เราผู้เป็น เอฟ ซี ก็เฝ้าดูเฝ้าติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับ คนบ้านนู้นเนาะ วงศาคณาญาติตระกูลหลาบจำนะครับตอนนี้เขาก็มีปัญหากันเราก็รอดูต่อไปนะครับนี่แหละผลกรรมผลกรรมชั่ว ที่ทำกับผู้บริสุทธิ์นะครับ ย่อมได้รับผลกรรมชั่วอีกอย่างหนึ่งนะแต่ก็ ออกมายอมรับแล้วนะครับออกมาขอโทษลุงกับป้า ที่ สามสี่ ปีผ่านมานั้นได้ด่าลุงด่าป้านะครับตอนนี้เขาก็สำนึกแล้ว เขาคิดว่าเงินที่เขาสร้างมาทำมาเนี่ยกำลังจะสูญหายเพราะมีคดีความมันก็คงจะเป็นกรรมเป็นเวรของเขา อันนี้ก็สุดแท้แต่ว่า เอฟ ซี จะให้อภัยเขาไหมนะครับอันนี้เราไม่ขอก้าวล่วงส่วนตัวผมนี่ผมไม่เกลียดไม่โกรธใครทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะฝั่งผู้เสียหาย ผู้หญิงคนนู้นหรือว่าญาติๆของเขาทุกคนผมไม่มี ความอาฆาต พยาบาทใครทั้งสิ้นแต่ผมส่งกำลังใจให้กับลุงกับป้านะครับผมต้องการเห็นความยุติธรรมให้เกิดขึ้น กับสังคมเรานะครับกับผู้กับลุงกับป้านะครับ แค่นี้เอง ผมจึงมาติดตามคดีของลุงกับป้าเพื่อทวงความยุติธรรมให้ลุงกับป้านะครับตอนนี้ป้าได้แล้วเหลือแต่ลุงนะครับ